ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ 23 เดือน 1 กันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นฝนตกหนักช่วง 13:15 ถึง 14:15 และช่วงต่อไปก็จะเป็นหิมะตกหนักนะครับ ช่วง 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับผม เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ ก็เช่นเคยเลยนะครับผมมาที่เขตจับระดับต่ำเริ่มต้นที่ฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราลงมาดูที่สภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยนะครับผม เราย้ายมาที่เขตจับระดับสูงกันเลยครับ สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม มาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักกันเลยนะครับผม ครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย